ซึ่งก็นับได้ว่าคนไทยกับคนกัมพูชานั้นได้มีสัมพันธ์กันในเชิงการพึ่งพาและอาศัยกันมาโดยตลอด ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในยามที่ฝ่ายของกัมพูชานั้นได้ประสบกับปัญหารุนแรงในประเทศ จนบ้านเมืองได้แตกสาแหรกขาด ผู้คนชาวกัมพูชาต่างตื่นตระหนกและแตกกระจาย เพราะบ้านเมืองนั้นได้ลุกเป็นไฟจากระบบของการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ ซึ่งไทยนี้ก็ได้มีการให้ความช่วยเหลือกับชาวกัมพูชา ผู้ที่ได้พลัดพรากจากถิ่นฐาน จนกระทั่งวันที่ภัยจากการปกครองในกัมพูชานั้นได้ค่อยๆสงบลง ไทยเรานี้ก็ยังมีการให้ความช่วยเหลือกับชาวกัมพูชาแบบฉันมิตร ถึงแม้ว่าจะยังมีร่องรอยของความขัดแย้งหลงเหลืออยู่บ้าง ถึงแม้ว่าจะมีเหตุผลที่กระทบกระทั่งกันระหว่างไทยและกัมพูชาในบางช่วง ซึ่งมันก็ได้มีความร่วมมือกันอย่างดีในหลายๆช่วงที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการมีปฏิสัมพันธ์ในแง่ต่างๆของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย จนกระทั่งล่าสุดเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งทหารไทยนั้นได้มีการปะทะกันกับทหารของกัมพูชา ที่บริเวณชายแดนของบริเวณช่องกบ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนี้ก็ได้สิ้นสุดลง โดยฝ่ายของฮุนเชนแห่งกัมพูชาก็ได้มีการประกาศนำเรื่องของปราสาททอง ตาเมืองถม ตาเมืองโหนด ตาควาย และสามเหลี่ยมมรกตไปฟ้องร้องต่อศาลโลก เพื่อหวังให้ศาลโลกนั้นตัดสินให้ดินแดนดังกล่าวนี้เป็นของกัมพูชา ซึ่งเมื่อถามต่อว่ากัมพูชานั้นต้องพึ่งพาอาศัยประเทศไทยหรือไม่ ตอบว่าต้องพึ่งพาโดยเฉพาะเรื่องที่ไทยนั้นได้มีการให้ความช่วยเหลือ ด้านของการพัฒนากันกับกัมพูชา ทั้งในด้านของการเงินและวิชาการ โดยเป็นทั้งแบบเงินให้กู้และให้เปล่า รวมวงเงินกว่า 4,000 ล้านบาท ซึ่งเมื่อถามว่าทำไมไทยนั้นต้องช่วยเหลือกัมพูชา ตอบว่าเป็นเพราะว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน เมื่อเพื่อนบ้านนั้นเจริญก้าวหน้า ไทยก็จะได้ผลดีตามไปด้วย เพราะจะนำไปสู่การติดต่อค้าขายและแลกเปลี่ยนสินค้า และการพาณิชย์ที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งอันที่จริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาก็ไม่ควรที่จะสะดุดหยุดชะงัก เพราะปัญหาของส่วนตัวของผู้นำการเมืองของประเทศทั้งสองฝ่ายนี้ เมื่อเกิดปัญหาระหว่างผู้นำต่างๆ ในด้านของการค้า การทำธุรกิจทวิภาคี เมื่อประเทศนั้นเกิดความบาดหมาง เรื่องนี้ก็ได้ส่งผลกระทบให้คนทั้งสองประเทศบาดหมางกัน ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ขอเตือนสติคนไทยและคนกัมพูชาเอาไว้ ว่าไม่ควรที่จะปล่อยให้ปัญหาของผู้นำการเมืองของทั้งสองประเทศ มาเป็นตัวกลางในการสร้างปัญหาจนก่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศ ซึ่งระหว่างชาวไทยและชาวกัมพูชานี้ต้องปล่อยให้ผู้นำทางการเมืองทะเลาะเบาะแว้งแล้วฆ่าฟันกันเอง โดยประชาชนนั้นต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะเมื่อผู้นำของการเมืองทั้งสองประเทศนี้ทะเลาะกันเราก็ควรที่จะปล่อยให้ทะเลาะกันไป แต่ชาวไทยและชาวกัมพูชานั้นต้องรักกันเหมือนเดิม ไม่ควรที่จะมีคนไทยหรือคนกัมพูชาต้องเป็นศัตรูกัน เพราะปัญหานี้มันเกิดจากผู้นำของการเมืองของแต่ละฝ่าย โดยประชาชนนี้ก็ไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหา เพราะฉะนั้นคนไทยกับคนกัมพูชาก็อย่าฆ่ากัน เพราะปัญหาของฮุนเซนกับทักษิณนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน